วันนี้เจนนี่จะพาทุกคนมาชมที่พักที่เรียกได้ว่า private มากๆนะคะ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาเจ้าเมืองค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่พักของ The Nest Private บรรยากาศดี แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำหลาย ๆ อย่าง วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูห้องจากุซซี่ seaview แล้วก็อีก type หนึ่งก็จะเป็นจากุซซี่ beachfront สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนนี่จะพาทุกคนมาชมที่พักที่เรียกได้ว่า private มากๆนะคะ ติดริมหาดส่วนตัวแล้วก็เป็นที่พักที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของชุมพรเลยก็ว่าได้ค่ะ ที่นี่นะคะมีชื่อว่า The Nest Private Beach ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะจะอยู่ใกล้กับฝั่งปลายนะคะของหาดทรายรีอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเขาเจ้าเมืองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปดูสอง room type ห้องแรกนะคะเป็นห้องจากุซซี่ seaview ค่ะ แล้วก็อีก type หนึ่งนะคะก็จะเป็นจากุซซี่ beachfront นั่นเองค่ะ เมื่อเปิดเข้ามาบริเวณด้านในห้องนะคะ ห้องนี้ก็จะมีความโปร่งโล่งสบายมากๆเลยล่ะค่ะ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ฝั่งที่นอนนะคะเขาก็จะมีทำเป็นคานเตียงให้แบบนี้นะคะ เสริมมุ้งสวยๆแบบนี้ให้เลยค่ะ เป็นผ้าม่านบังตาเวลานอนจะได้หลับสบายนะคะ แล้วก็ที่นอนจะบอกว่ามีความหนานุ่มมากๆเลยล่ะค่ะ ที่สำคัญนะคะ หมอนของเขานะคะ จะใช้เป็นหมอนขนเป็ดนะคะ เห็นว่าจะมีความนุ่มมากนะคะทำให้นอนหลับสบายทั้งคืนเลยล่ะค่ะ ฝั่งด้านนี้นะคะก็จะมีเป็นเหมือนมินิตู้เสื้อผ้าเบาๆนะคะสำหรับแขวนเสื้อผ้านะคะ มีชุดคลุมให้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เซฟค่ะ เก็บของสำคัญได้เลย ฝั่งด้านนี้จะมีเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ พร้อมกับตู้เย็นขนาดเล็กเอาไว้ให้แช่สำหรับห้องน้ำนะคะ อย่างที่บอกว่าห้องนี้จะเป็นแบบจากุซซี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย ห้องน้ำบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ ห้องน้ำนะคะก็จะมีราวตากผ้าที่ดูแบบเข้ากับธรรมชาติมากเลยนะคะ เป็นราวเหมือนบันไดเอาไว้ตากผ้าเก๋ๆนะคะ แล้วก็เป็นมุมอ่างล้างหน้าตรงนี้เลยดีไซน์สวยงามมากเลยโทนขาวตัดกับสีของไม้นะคะ แล้วก็ฝั่งที่อยาก present มากๆเลยนะคะสำหรับภายในห้องน้ำนะคะ ก็คือจะเป็นอ่างจากุซซี่แบบนี้เลยนะคะ เป็นอ่างขนาดใหญ่นะคะ ที่สามารถนั่งแช่และมองเห็นวิวทะเลด้านหน้าได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูฝั่งด้านนอกระเบียงกันบ้างนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าห้องนี้มีระเบียงที่กว้างขวางมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งมุมนี้นะคะเราก็จะสามารถมองเห็นวิวทะเล แล้วก็เกาะมะพร้าวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้แบบเต็มเต็มตาเลยล่ะค่ะทุกคน และถ้าหากใครนะคะที่ชื่นชอบการอาบน้ำแบบ outdoor นะคะ ฝั่งนี้ก็ยังมีจุดที่น่าสนใจที่ทุกคนต้องมาดูค่ะ นี่เลยค่ะ มุมนี้ก็คือจะเป็นมุมที่คุณสามารถอาบน้ำแบบ shower ได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะมองเห็นวิวทะเลสวยๆด้วยนะคะ ซึ่งภายในโซนนี้นะคะ ก็จะตกแต่งไปด้วยไม้ไผ่นะคะ ทุกคน ผนังแล้วก็ราวแขวนต่างๆ จะทำด้วยไม้ไผ่ค่ะ ห้องนี้จะอยู่แยกจากห้องอื่นๆนะคะทำให้เวลาเราพักผ่อนเนี่ยรู้สึกว่าเป็น private แบบสุดๆเลยล่ะค่ะ และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศของห้องจากุซี่ seaview นะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะพาทุกคนไปดูที่ห้องจากุซี่ beachfront กันบ้างค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศว่าจะเป็นยังไงนะคะ ไปเลยค่ะ และห้องที่น่าสนใจที่สุดของที่นี่นะคะ บอกเลยว่าต้องเป็นห้องจากุซี่ beachfront ค่ะ ทุกคนห้องนี้บอกเลยว่าจะเป็นห้องที่ว้าวมากๆเลย เดี๋ยวตามเจนนี่มาดูกันเลยค่ะ เดินเข้ามาด้านในนะคะ แล้วก็จะพบกับตู้เสื้อผ้าน่ารักน่ารักนะคะ เหมือนห้องเมื่อสักครู่เลยนะคะ มีเสื้อคลุมแล้วก็ตู้เซฟร่มให้อย่างดีนะคะ สะดวกสบายต่อการลงไปเล่นน้ำขึ้นมา แล้วก็เก็บเสื้อผ้าหรือว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าออกไปเล่นน้ำก็สะดวกมากเลยค่ะ ส่วนถัดมานะคะ ฝั่งนี้นะคะก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์สำหรับวางของได้ค่อนข้างกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าให้ถึงสองอันเลยพร้อมกับเครื่องอาบน้ำที่มาให้ครบครันนะคะ มีกระจกสองบานใหญ่สามารถส่องได้แบบเต็มตัวแบบนี้เลย ฝั่งนี้กันบ้างค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะอยู่ติดกับฝั่งหัวเตียงนะคะ โต๊ะตรงนี้สามารถนั่งทำงานได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีมินิบาร์ให้ตรงนี้นะคะสำหรับชงกาแฟแล้วก็มีตู้เย็นให้ด้วย มาต่อกันที่มุมที่นอนกันบ้างนะคะ ทุกคนที่นอนก็คือแบบดีไซน์สวยเก๋ดูน่านอนมากเลยนะคะ แล้วก็บรรยากาศดูขาวคลีนสบายตามากๆเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งเป็นคู่แบบนี้เป็นมุมที่ดีมากๆเลยนะคะ ที่นอนแล้วก็ที่นั่งตรงนี้นะคะ มองออกไปเราจะเห็นวิวทะเลที่งดงามมากๆค่ะ ถือว่าเป็นห้องที่แบบโอ้โหดูโปร่งโล่งสบาย แล้วก็เป็นห้องขนาดใหญ่นะคะ เหมาะสำหรับการมาพักแบบครอบครัวก็ได้หรือว่าคู่รักก็โรแมนติกมากเหมือนกันเลยค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ฝั่งขวามือของห้องพักนะคะทุกคน นี่เป็นห้องน้ำแบบแสงธรรมชาตินะคะ ก็จะมีเป็นฝ้าใสนะคะ แล้วก็มีโถสุขภัณฑ์นะคะ อยู่ฝั่งนี้นะคะ ถัดมาโซนนี้นะคะ เป็นโซนที่เป็น shower ขนาดใหญ่นะคะ ก็จะมีกระจกตรงนี้ให้สามารถมองเห็นวิวทะเลได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีการประดับตกแต่งด้วยไม้ไผ่แบบนี้เลยนะคะ มองแล้วรู้สึกแบบโอ้โห สดชื่นเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน แล้วก็หลังจากที่ชมบริเวณภายในห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูฝั่งด้านหน้าระเบียงที่มองเห็นวิวสวยๆกันบ้างค่ะ นี่ทุกคนตรงนี้ก็จะมีม่านนะคะที่เปิดได้อย่างกว้างขวางนะคะ พร้อมกับประตูกระจกบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ โอ้โห เปิดมาปุ๊บรู้สึกว่าได้รับลมเย็นๆนะชมวิวกันเลยทีเดียว และตรงมุมระเบียงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีอ่างจากุซซี่ เป็นอ่างจากุซซี่ขนาดใหญ่นะคะ สามารถนั่งแช่น้ำแล้วก็ชมวิวทะเลพร้อมกับเกาะมะพร้าวที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้ได้เลย เป็นวิวที่งดงามมากๆเลยค่ะทุกคน ต้องบอกเลยว่าห้องนี้เป็นห้องที่แบบสุดยอดมากๆเลยนะคะ ของ The Nest Private ถ้าเกิดว่าใครนะคะ อยากมาพักที่นี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ นอกจากจะมีห้องที่สวยงามนะคะ ดูโปร่งโล่งสบายตาแล้ว ก็ยังมีวิวทะเลที่งดงามแล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆเลยล่ะค่ะในช่วงยามเย็นแบบนี้นะคะ ที่นี่ก็ถือว่าบรรยากาศดีมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครจะลงมาทานอาหารช่วงเย็นนะคะ ที่นี่ก็ยังมีห้องอาหารรักทะเลนะคะ ที่มองเห็นวิวเกาะมะพร้าวด้านหลังแบบนี้เลยค่ะสถานที่ท่องเที่ยวใกล้เคียงนะคะ ที่เราแนะนำนะคะ ก็คือจะมีจุดชมวิวเขามัดซีนะคะ จุดชมวิวเขาเจ้าเมืองนะคะ แล้วก็กรมหลวงชุมพรค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่ใครมาชุมพรก็จะต้องแวะไปไหว้ ซึ่งอยู่ใกล้กับที่พักที่นี่เช่นเดียวกันค่ะและนะคะ ถ้าใครมาพักที่นี่นะคะ จองที่พักมาปุ๊บก็จะรวมกับอาหารเช้าอยู่แล้วนะคะ ในเซ็ตก็คือจะเป็นอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะเป็นพวก easy food ทานง่ายๆนะคะ อย่างขนมปัง คอนเฟกนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากแบบทานอาหารหนักๆ เขาก็จะมีเป็นแบบเซต à la carte ให้ด้วยค่ะ และใครนะคะที่มาเที่ยวที่ชุมพรนะคะ ก็แนะนำว่าให้มาพักที่นี่เลยนะคะ หากชอบความเป็นส่วนตัวก็แนะนำสุดๆเลยล่ะค่ะ ถ้าใครสนใจจะมาพักเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางติดต่อให้ตรงนี้เลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะเจนนี่ก็ฝากกดติดตามช่อง Inzpy เป็นกำลังใจให้เจนนี่ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ คลิปหน้าเจนนี่จะพาไปชมที่พักที่ไหนก็อย่าลืมแวะมาชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย